สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เรากลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ การ preview ศึกลาลีกาฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 นะครับ วันนี้เป็นซีรีส์ของกลุ่มทีมลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับ หลังจากที่เราจบซีรีส์กลุ่มลุ้นแชมป์ไปแล้ว ซึ่งผมมองว่าก็มีอยู่แค่ 3 ทีมนั่นแหละก็คือเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ ส่วนกลุ่มลุ้นพื้นที่ยุโรปเนี่ยนะครับ ในส่วนตัวของผมมุมมองส่วนตัวมองว่ามีอยู่ประมาณ 5 ทีมครับ ได้แก่เรอัล โซเซียดัด แอตเลติก บิลเบานะครับจีโรนาบียาเรอัน แล้วก็เรอัลเบติส น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ พิจารณาจากขุมกำลังเชิงลึกนะครับ ขุมกำลังตัวหลัก โค้ชนะครับ รวมไปถึง การลงตลาดแล้วก็เงินทุน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยทั้ง 5 ทีมที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ว่ามานะครับ ว่ากันถึงเรอัล โซเซียดัดกันก่อนนะครับเรอัล โซเซียดัดจุดแรกเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นจุดแข็งของเขาก็คือตัวของ กุนซืออิมานูเอล อันกวาซิน เป็นคนที่ รู้ตื้นลึกหนาบางเรอัล โซเซียดัดเป็นอย่างดีครับ เคยเป็นตั้งแต่เยาวชนของทีมก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดเล็กชุดใหญ่จนกระทั่ง retire นะครับแล้วก็หันมาจับงานโค้ชคุมทีมชุดเล็กก่อนจะก้าวมาคุมทีมชุดใหญ่ แล้วที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จ อย่างมากเลยนะครับ คว้าแชมป์โกปาเดเลพาทีมไปเล่นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับ แถมยังมี passion กับโซเซียดค่อนข้างสูงมาก เขาเป็นคนที่เข้าใจ โซเซียดเป็นอย่างดี ทั้งวัฒนธรรมองค์กร การทำงานร่วมกับนักเตะที่มีความ unique สูงอย่างพวกนักเตะสายเลือดบาส หรือแม้กระทั่งนักเตะต่างชาติอิมานูเอล อันกวาซินก็พิสูจไปเห็นแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเขาทำงานร่วมกับ นักเตะที่ไม่ใช่สายเลือดบาสได้ดีอีกด้วยนะครับพูดถึงโครงสร้างของโซเซียดาดปีนี้ผมก็ยังมองว่ายังน่าจะเป็นระบบ 4-3-3 นะครับตัวหลักเนี่ยน่าจะมีอเล็กซ์ เลมิโลเป็นผู้รักษาประตูแน่ๆล่ะนะครับแบ็คขวาฮามารีตราโอเล่แบ็คซ้ายผมยกให้เป็นคาบิโลเปสนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาร์ปีนี้ผมเชื่อว่าอีกอร์ซูเบนเดียน่าจะเป็นตัวหลักคู่กับยอนปาเชโกส่วนในแดนกลางนะครับ ผมมองว่าบราอิสเมนเดสนะครับมาตินซูบิเมนดี้แล้วก็ตัวใหม่อย่างเซโกโกเมสน่าจะเป็นตัวหลักโดยที่อาจจะมีเบนยัสตูเรนเตสนะครับมีทางด้านของลูก้าซูชิก มิดฟิลด์ตัวใหม่อีกคนหนึ่งคอยสลับบ้าง ส่วนแนวรุกเนี่ยตัวหลักน่าจะเป็นทาเคฟุสะคูโบมิเกลโอยาซาบันแล้วก็เชราโดเบเกอร์โดยที่อาจจะสลับเอาเซโกโกเมสมาเล่นตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายก็ได้นะครับหรือหน้าเป้าก็ยังมีตัวหมุนเวียนอย่างอูมาซาดิกกาลอสเฟนันเดส ริมเส้นด้านขวาก็ยังมีอันเดบาเรเนเชอาตรงกลางเนี่ยนะครับก็ยังมีทางด้านกอนซาโลเดซาราเต้ที่เป็นหมายเลข 6 ตัวตายตัวแทนของซูบิเมดี้ในปีนี้ ซึ่งอาจจะดูเบาหน่อย แต่โดยภาพรวมแล้วขุมกำลังตัวหลัก ผมเชื่อว่ามีศักยภาพค่อนข้างสูงสำหรับเรอัล โซเซียดาดปีนี้ออกสตาร์ทมา 3 เกมชนะ 1 แพ้ 2 อาจจะยังดูไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ผมมองว่าเดี๋ยวโซเซียดาดจะตั้งหลักได้ขุมกำลังค่อนข้างดี และคุณภาพนักเตะสูงมาก โค้ชก็เก่งเข้าใจนักฟุตบอลเป็นอย่างดีโซเซียดาดมีโอกาสสูงที่จะ คว้าพื้นที่ยุโรปพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกหรืออาจจะเป็นยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอีกหนึ่งทีมก็คือทีมร่วมกลุ่มนะครับทีม ร่วมแคว้นบาสนะครับอย่างแอตเลติกบิลเบานะครับแอตเลติกบิลเบายังคุมทีมโดยเอเนโซ บาลเบเดนะครับผลงาน นัดล่าสุดชนะบาเลนเซียนะครับ2เกมก่อนหน้านี้เสมอเคตาเฟ่ 1-1 แล้วก็แพ้บาร์เซโลนา 1-2 ก็ถือว่าออกสตาร์ทไม่ได้ย่ำแย่อะไรสำหรับทางด้านของ แอตเลติกบิลเบานะครับในส่วนของตัวเทรนเนอร์คงไม่ต้องพูดแล้วนะครับเอเนโซ บาเบเดประสบการณ์เชี่ยวกรากคุมทีมหนนี้เป็นหนที่ 2 แล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของผลงานก็ชัดเจนนะครับสำหรับทางด้านเอเนโซ บาเบเดว่าเป็นกุนซือที่เก่งหมดเลยครับรอบด้านทั้งในแง่ของแท็กติกในแง่ของจิตวิทยานะครับนักเตะให้การยอมรับนะครับปีนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของทีมเนี่ยมีไม่ได้มากอยู่แล้วบินเบาก็ปกติก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับเพราะเขาไม่ได้ซื้อนักฟุตบอลที่เป็นต่างชาติได้แต่ข่าวดีที่สุดก็คือการเก็บนิโควิลเลียมส์เอาไว้ได้นะครับไม่เสียให้กับบาร์เซโลนาโครงสร้างหลักของทีมปีนี้ผมมองว่าบินเบาก็ยังน่าจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 เป็นหลักอาจจะมี 4-3-3 บ้างในบางจังหวะนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับก็พอไม่มีอูไนซิมอนที่บาดเจ็บพักยาวไป 5 เดือนเนี่ยผมก็มองว่าก็คงจะเป็นทางด้านของยูเลนอากิเลซาบาร่านั่นแหละที่จะเป็นมือหนึ่งนะครับส่วนแบ็กโฟนะครับให้แบ็กขวาเป็นออสการ์เดมาคอสแบ็กซ้ายเป็นยูริเบชีเช่คู่เซนเตอร์เนี่ยดานี่บีเบียนจะจับคู่กับทางด้านของเยไลอาบาเลเป็นหลักแน่ตรงกลางครับ double pivot ดาวอินยิโกลูอิสเดกาลาเลตานะครับกับทางด้านของเบนยัตปราโดสเนี่ยน่าจะเป็นคู่หลักในปีนี้ส่วนแนวรุกนะครับสามประสานอินยิกี้วิลเลียมทางด้านขวาซ้ายแน่นอนครับนิโกวิลเลียมตรงกลางออยอันซันเซตจะเป็นตัวหลักแล้วก็หน้าเป้ากอกากูรูเซตาขุมกำลังสำรองตัวหมุนเวียนเนี่ยปีนี้ได้ ทางด้านของชาโลนะครับอาบาโรชาโดเข้ามาซึ่งก็จับมาเป็นตัวที่เล่นริมเส้นคอยสลับสับเปลี่ยนกับ สองพี่น้องวิลเลียมนะครับส่วนตัวปั้นเกมใน ตำแหน่งหลังกองหน้าเนี่ยนะครับนอกเหนือจากออยอันซานเซตแล้วก็ยังมีอูไนโกเมสด้วยนะครับแดนกลางอันเดเอเรล่ายังใช้งานได้ดีนะครับมิเกลเบสกาก็ยังคงพร้อมที่จะเบียดตำแหน่งขึ้นมาคุมจังหวะแทนเบนยัตปลาโดนะครับแผงหลังนะครับผมว่าค่อนข้างโอเคอันโตนิโกโรซาเบนนะครับทางด้านของไอตอปาเรเดสนะครับอินโกเลกล้วยนะครับรวมไปถึงอูไนดูนเยสก็ถือว่ายังเป็นขุมกำลังที่ไว้ใจได้โดยศักยภาพของบินเบาผมมองว่ามีโอกาสลุ้นพื้นที่ยุโรปค่อนข้างแน่นะครับทีนี้เรามาว่ากันถึงอีกหนึ่งทีมครับนั่นก็คือจีโรนาจีโรนาเกิดการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับปีนี้ในทีมของมิเชลนะครับ สูญเสียนักเตะคนสำคัญอย่างซาวินโยนะครับอเล็กซ์กาเซียกัปตันทีมไปโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญและก็ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอย่างอาเต็มดอบบิกที่ก็ย้ายออกจากทีมไปอยู่กับโรม่ามาปีนี้ทีมเอานักเตะใหม่เข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับอย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับที่เพิ่งจะดึงเข้ามายังมีทางด้านของกองหน้าตัวใหม่นะครับโบยานมิลอฟสกี้นะครับแล้วก็ตัวรุกริมเส้นทางด้านซ้ายที่จะเข้ามา ทดแทนการขาดหายไปของซาวินโยอย่าง ยาเซอร์แอสปริยาก็ค่อนข้าง no name นะครับสำหรับ นักเตะเหล่านี้เพียงแต่ว่าจิโรน่าก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับจะไม่ได้ซื้อนักเตะที่มีโปรไฟล์โด่งดังอะไรมากมายนะครับหรือนักเตะที่มีโปรไฟล์มีชื่อเสียงก็มักจะซื้อในช่วงที่อยู่ในช่วงปลายหรือช่วงที่ถดถอยลงมาแล้วเอามาปรับเล่นมาปรับใช้อย่างเช่นตอนที่ซื้อดาลี่บินเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับก็หลายคนมองว่าหมดสภาพแล้วแต่มิเชลก็ทำได้ดีมาปีนี้เนี่ยนะครับกำลังหลักของทีมโดยโครงสร้างผมมองว่ายังน่าจะเป็นระบบ 4-2-3-1 อยู่นะครับผู้รักษาประตูปาโลกาซานิก้ามือหนึ่งแน่นอนนะครับทางด้านแบ็คขวาอานานะครับมาติเนสแบ็คซ้ายยังคงเป็นมิเกลกูเตเรสคู่เซนเตอร์ดาลี่บรินจะยืนกับดาบิดโลเปสโดยที่มีทางด้านควนเป้รามิเลสเป็นตัวสอดแทรกนะครับส่วน double pivot นะครับโอโดมโรเมลกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งจะจับคู่กับ ยันเกลเอเรล่าแนวรุก3ประสานวิกเตอร์ซีการคอฟยังอยู่นะครับ อีบันมาตินยังอยู่แล้วก็ตัวใหม่อย่างแอสปริยานะครับโดยที่หน้าเป้าคาดกันว่า ทางด้านโบยานมิลอฟสกี้จะต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับทางด้านของอาเบลรูอิสซึ่งผมมองว่าคู่นี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเป็นตัวหลักนะครับก็ต้องแข่งขันกันก่อนสักระยะส่วนขุมกำลังสำรองตัวใหม่ที่เข้ามาบรยันคิวผมมองว่าโอเคนะครับแต่ว่ายังมีเครื่องหมายคำถามกับการมาของเดนนี่ฟานเดอร์เบกอยู่ดีก็ จะไหวหรือเปล่านะครับ ส่วนแนวรุกอีกคนหนึ่งที่อาจจะดูแก่ไปแล้วนะครับก็คือทางด้านของคริสเตียนซูอานีนี่ก็ถือว่าอยู่กับทีมมาหลายปีนะครับตอนนี้บทบาทเป็นตัวสำรองชัดเจนนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยสตูอานี่มักจะลงมามีทีเด็ดปีนี้มันล่วงเลยมาเนี่ยครับวัยขนาดนี้แล้วสำหรับสตูอานี่นะครับจะยังไหวยังมีทีเด็ดมากพอหรือเปล่านะครับสำหรับ กองหน้าดีกรีอดีตทีมชาติอุรุกวัยนี่คือสิ่งที่ยังเป็นคำถามอยู่และก็เครื่องหมายคำถามครั้งใหญ่สำหรับมิเชลแล้วก็ลูกทีมนั่นก็คือในส่วนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างที่บอกไปครับตัวหลักที่เคยเล่นดีเป็นกำลังของทีมมันหายไปหลายต่อหลายคนแล้วตัวใหม่ที่เข้ามาก็ จะต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนแล้วก็มุมมองของคู่ต่อสู้ที่มองจีโรน่าเชื่อว่าจะมองเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนี่ไม่ใช่ทีมที่ เป็นทีมที่ลุ้นแค่ ไม่ให้ตกชั้นแล้วครับแต่จีโรน่าเป็นทีมที่มีศักยภาพระดับเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยดังนั้นปีนี้การเจอคู่ต่อสู้ในแต่ละนัดแต่ละเกมมันจะยากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่ๆนะครับนี่ถือว่าเป็นงานท้าทายมากๆของมิเชลแล้วก็ลูกทีมนะครับอย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพนะครับการมี backup นะครับที่ดีผมก็ยังมองว่าจิโรน่าถึงจะไม่ได้ลุ้นแชมป์เหมือนปีที่แล้วแต่อย่างน้อยก็ยังอยู่ในวงโคจรของการลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ดีนะครับอ่ะละนะครับซีรีส์นี้เราค้างเอาไว้ที่จีโรน่านะครับว่ากันไปแล้ว3ทีมเดี๋ยวซีรีส์หน้าเรามาว่ากันอีก2ทีมบียาร์เรอัลกับเรอัลเบติสครับ